สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ เปิ้ลจากร้านเจ้าสัวสยามนะคะ วันนี้เนี่ยเปิ้ลจะมาขอพูดถึงเรื่องกุมารทองนะคะ กุมารทองก็จริงๆบ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งกุมารเทพกุมารพายนะคะ กุมารเทพก็จะเป็นกุมารที่มีมวลสาร ไปในทางสายขาวเนาะ เป็นแบบ ดินใต้โบสถ์เป็น เกศาของเกจิอาจารย์บ้างนะคะ เป็นของขาวทั้งหมดนะคะ นำมาปลุกเสกอธิษฐานจิตนะคะ ค่ะ และส่วนกุมารพลายนะคะ ก็จะเป็นกุมารที่เป็นมวลสารที่ค่อนข้างจะแบบ เฮี้ยนๆหน่อยนะคะ มวลสารเฮี้ยนๆคืออะไร ก็อย่างเช่นดินเจ็ดป่าช้านะคะ ตะปู ตอกฝาโลงนะคะ หรือว่า มันมีหลายอย่างนะคะ น้ำมันพายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาพรีมวลพรีมวลสารแล้วหรือยังนะคะ ถ้าพรีมวลสารแล้วเป็นของขาวแล้ว ก็กลายเป็นกุมารเทพเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ได้พรี นำมา ผสมในกุมารนั้นๆเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นกุมารพายที่ค่อนข้างเฮี้ยนนิดนึงนะคะ ในส่วนของกุมารเทพเนี่ย ส่วนตัวเปิ้ลว่า คือเปิ้ลก็ใช้อยู่ เปิ้ลก็ว่า ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายให้คุณนะคะ เพราะว่าถึงเราจะลืมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีโทษอะไร แต่ทีนี้ อ่าเดี๋ยวเปิ้ลจะมาแนะนำวิธีการบูชานะคะ อ่าเดี๋ยวเปิ้ลให้ให้ชมก่อนว่ากุมารกุมารที่เปิ้ลพกติดตัวเนี่ยที่เปิ้ลใช้ มีกุมารอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับองค์แรกนี้นะคะ ก็เป็นกุมารลูกเพชรนะคะ วัด หูช้างนะคะ เป็นงานกุมารลูกเพชรวัดหูช้างนะคะ อันนี้ปลุกเสกและอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อตีนะคะ ขนาดของเขาก็จะประมาณสูงประมาณสองเซนนะคะ อ่าไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้ที่เปิ้ลใช้อยู่เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ก้นเขาเนี่ยจะอุดชันโรงนะ ลูกเพชรก็ถือว่าใช้ดีนะคะ เป็นกุมารตัวแรกที่เปิ้ลบูชาก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือ ขอโชคขอลาภนะคะ แล้วได้ก็เปิ้ลก็นำเลี่ยมนะคะนำเลี่ยมให้นะคะ ตามเป็นตามที่ตกลงกันอ่าก็เลี่ยมให้ให้เขานะคะ แล้วก็กุมารลูกเพชรเนี่ย เขาเป็นกุมารเทพนะคะ อ่าเดิมทีเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่า หลวงพ่อตีวัดหูช้างเนี่ยท่านเคยเล่าว่าเป็นกุมารที่หลวงพ่อกี่เนี่ยท่านเลี้ยงไว้นะ แล้วก็ แล้วก็อาอาจจะมีซนบ้างอะไรบ้างนะคะ ตามประสาเด็กแต่ว่าไม่ได้ น่ากลัวอะไรมากมาย คือไม่ได้แบบ มาจนหลอนอะไรอย่างนั้นนะคะอ่าก็เป็นความเชื่อนะคะอันนี้ ค่ะมาดูองค์ต่อมานะคะ องค์ถัดมานี้เป็นงานะคะ อันนี้เปิ้ลไม่ทราบที่จริงๆแต่ว่าพกไว้นานมากแล้ว นะคะ พกติดตัวอันนี้คุณโทนให้นะคะตั้งแต่ แต่งงานใหม่ๆเนาะก็ให้ไว้ใช้ติดตัว ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะแต่ว่าให้ชื่อเขาว่า มารวยนะคะน้องมารวยอ่าก็ พกติดตัวมาตลอดเลยนะคะ องค์นี้ เป็นงาค่ะ อ่ามาที่ตัวถัดมานะคะอ่า อันนี้จะเป็น กุมาร จินดามณีนะคะของหลวงพ่อสาครรุ่นแรกนะคะอันนี้ ก็ เพื่อนให้มานะคะบอกว่าใช้ดีแล้วก็ก็เลยแลกกับลูกเพชรคือเปิ้ลมีลูกเพชรหลายองค์นะคะก็ แลกกับเขาไปนะคะเขาก็ให้องค์นี้มาก็บูชาติดตัวมาตลอด อ่า อ่าแล้วก็องค์ถัดมานี้นะคะ ก็จะเป็นกุมารพี่จุกวัดสวนหลวงนะคะ อ่าแม่กองเนาะ กุมารพี่จุกนี่ก็ประวัติความเป็นมาก็ เข้มขลังพอสมควรเลยนะคะ เหตุผล ที่เปิ้ลบูชาพี่จุกเนี่ยนะคะเพราะว่า วันนั้นเนี่ยเปิ้ลนั่งอ่านเรื่องราวของพี่จุกอยู่นะคะอันนี้เป็นความเชื่ออีกแหละนะคะ เปิ้ลนั่งอ่านแล้วก็ดูเรื่องราวของพี่จุกอยู่ตอนนั้นเปิ้ลไม่มีวัตถุมงคลของพี่จุกเลยนะคะ เสร็จแล้ว กลิ่นมะลิอะค่ะมันหอมเข้าจมูกเลยอะ อ่าหอมมากจริงๆนะคะ กลิ่นดอกมะลิเนี่ยหอมอยู่ตรงจมูกเลยจนกระทั่ง เปิ้ลก็รู้สึกว่า เป็นความเชื่อเปิ้ลก็เชื่อว่าเออ ท่านน่าจะรู้ในสิ่งที่เราคิดนะคะก็เลยบูชามาไว้ใช้เนาะก็ ก็มีเรื่องแปลกๆหลายๆเรื่องอะนะคะเกี่ยวกับพี่จุกนะคะแต่เป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องดีอ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็ เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะที่ขอโชคขอลาภนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อ่าใช้ดีเหมือนกันพี่จุกนะคะ อ่าแล้วก็องค์นี้นะคะองค์ถัดมาเป็นกุมารหลวงพ่อแย้มนะคะ รุ่นร้อยปีนะคะเป็นเนื้อผงนะคะอ่ามวลสารก็เป็นดิน นะคะดินเอ๊ะเปิ้ลจำไม่ได้อ่ามวลสารศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าจำได้ว่า หลายอย่างอยู่นะคะก็อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน นะคะ อ่าแล้วก็องค์ถัดมานี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆนะคะชั่วโมงนี้ ก็คือกุมารพี่ไข่นะคะอ่ากุมารพี่ไข่ หรือหลายๆท่านนะคะ เรียกว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ พี่ไข่นี่ก็ของจริงเหมือนกันนะคะ ขอได้ นะคะไหว้รับนะคะ ขอได้จริงๆ คือ ไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภนะคะ การงานเนี่ย อย่างเรื่องงานเรื่องแบบขอยอดอะไรลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ พี่ไข่ใช้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เปิ้ลเคยอธิษฐานถึงท่านนะนะคะ ขอโชคขอลาภขอยอดอะไรเงี้ยก็ได้อยู่เสมอนะคะ ต้องบอกเลยว่า ของจริงอะนะคะ อ่าแต่ว่าทีเนี้ย อ่าไม่ว่าจะใช้รุ่นอะไรหรือว่าเป็นแบบไหนเนี่ย เปิ้ลเชื่อว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพี่ไข่เนี่ย จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ที่ท่านนับถือนะคะ อ่า ที่ปลุกเสกแล้วนะคะ คือถ้าปลุกเสกแล้วเนี่ยมาแน่ อ่า ถ้าปลุกเสกแล้วมาแน่ มาแน่ ขนาดว่าบางคนเนี่ย อธิษฐานโดยที่ยังไม่มี องค์พี่ไข่ไว้ใช้เนี่ย บางคนยังได้เลยนะ อ่า แล้วค่อยไปแก้บนทีหลังอะนะคะ ก็เป็นความเชื่ออีกเหมือนกันนะคะ องค์นี้ที่เปิ้ลห้อยอยู่เป็นเม็ดแตงนะคะ เป็นเม็ดแตง อ่า เป็นเม็ดแตง น่า ก็น่าเก็บเหมือนกัน เปิ้ลก็อันนี้ก็เก็บไว้ใช้องค์นึงนะคะ ขึ้นคอนะ เดินทางไปไหนมาไหนก็บอกพี่ไข่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ กุมารีกุมาโรทั้งหลาย อ่า อ่า แล้วต่อมาเป็นองค์นี้ก็เป็นพี่ไข่เหมือนกันนะคะ แต่เป็น อ่า รูปหล่อยืนนะคะ ขนาดสองเซนนะ อันนี้ที่ใช้ เอ่อ ถ้าจะจำไม่ผิดจะเป็นรุ่นมั่งมีสีสุข อ่า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเป็นรุ่นมั่งมีสีสุขนะคะ ก็ องค์นี้เนี่ยเปิ้ลได้มาก่อนองค์เม็ดแตงเนาะ คืออธิษฐานแล้วได้ อ่า ตอนแรกก็ ไม่ได้บูชาพี่ไข่ ทีนี้มีญาติกันเขาฝาก บูชานะคะ เปิ้ลก็บูชาบ้าง อ่า ก็คือแบบ อ่ะ ไหนๆก็บูชาให้เขาละ ไหนเราลองบูชาติดมาด้วยองค์นึงอะไรอย่างเงี้ยไว้ใช้ ปรากฏว่าขอแล้วได้ เออ มันก็ มันก็เนาะ เออ พอขอแล้วได้เราก็เลย นำไปเลี่ยมนะคะ นะ ปกติเปิ้ลก็จะใส่ข้อมือนะคะ ใส่ข้อมือ อันนี้เปิ้ลกำลังจะเปลี่ยนสร้อยอะนะคะ อ่า ก็นำออกมาให้ชมกันเนาะ ค่ะ สำหรับการบูชานะคะ กุมารทอง สำหรับเปิ้ลนะคะ เปิ้ลจะว่านะโมสามจบก่อนนะคะ ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นบอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ จุดธูปห้าดอกบอกท่านขออนุญาตนำกุมารทองมาบูชาที่บ้านช่วยเปิดทางสว่าง เปิดทางให้กับกุมารทองของเรานะคะ จากนั้นก็บอกกุมารทองของเรานะคะว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะคะ ขอนำกุมารทองมาเลี้ยงนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ ของานขอยอดอะไรก็บอกไปได้เลยจ้า ค่ะ แล้วก็ถ้าเรากินอะไร ก็กินกับเราเลยนะคะ ไม่ต้องให้เรียกทุกครั้ง ในวันพระก็ขึ้นขนมบ้างน้ำบ้างนะคะ ตามสะดวกนะคะ อยู่ที่ว่าเราขออะไรบนอะไรกับเขาไว้นะคะ ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวของอ่ากุมารทองนะคะ ที่วันนี้เปิ้ลนำมา เล่าให้ฟังนะคะ ก็ถือว่า เราจะบูชาอะไรอ่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ หมายความว่า หนึ่งเลยเราต้องเป็นคนดีก่อนเนาะ แล้วก็ทำมาหากินสุจริตนะคะอ่าถ้าพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวบางทีมันก็อาจจะช้าไป แล้วก็อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะด้วยช่วงเวลาของแต่ละคนนะคะอ่าเราทำบุญช่วงนั้นเยอะไหมเรา ดวงชะตาของเราเป็นยังไง อันนี้เป็นความเชื่อจริงๆนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ชมอีกเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ